มาลูกมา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 นี่มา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  มา มาลูกมามามาเออยังมา ยกขาด้วยยกขาสูงยกไหนยกได้อยู่ตัวเองนะ ยกสูง เออเริ่มงอขาได้แล้วแม่แม่เริ่มงอขาได้แล้วครับเบน เฮ้ยไปอย่าไปเล่นของแม่ ไปเบน อืมไป เออไป เบน เริ่มงอขาได้แล้วเนี่ยครับ เฮ้ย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  เฮ้ยตัวเองหาอะไรบ่เฮ้ย พี่เลิศตัวเองหาอะไรบ่ไปเฮ้ย เฮ้ย พี่เลิศพี่เลิศพี่เลิศ ดูแม่แม่ดู เฮ้ย พี่เลิศ คนแรกมาได้นี่ เริ่มงอขาได้แล้วครับแม่แม่เริ่มงอขาได้แล้วเนี่ยครับดูสังเกต เริ่มเดินได้ปกติแล้วครับ ไปใส่ โอ้ไปทางที่ไปได้ลักกี้ลักกี้อยู่ไปว่าไร จะไปไหนลูก ฮะ จะไปไหน เดี๋ยวให้แม่แม่ดูที่ขาก่อนนะครับผม ค่อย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  ไปแล้วเฮ้ย อุ้ย <laughs> เอ๊ะ เจ้าของหาดีเลยตีเยอะเจ้าของสิเลนนั่น หืม มา มานี่มา เริ่มงอขาได้แล้วเย้มีกำลังใจขึ้นมาแล้วนะครับแม่แม่ แต่ก็ยังไม่กล้างอแรงนะครับผมเส้นยังตึงอยู่มะ อืม เริ่มเดินเป็นปกติแล้วครับ จะวิ่งอย่างเดียวเลยครับแม่แม่พี่เลิศนี่จะวิ่งอย่างเดียวเลย มา อันนี้ เออมา มาเออมา มาเดินกลับพอแค่นี้พอลูกแค่นี้พอกลับไปประคบยาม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 า อย่าไว้หายเดี๋ยวพูดพาไปเดินแน่เลยอ่ะมา มา เออมา เออมา เออมามามานี่อ่ะ เออมา ยกเออมา เออมาเฮ้ย เลิศ ยกเออยกขาดียกขาสูง มาเออมา ยกขาดียกขาสูง ไปเลย ยกขาสูงเดิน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 เหมือนตัวเองเดินน่ะลูก มานี่อ่ะ เบน เฮ้ยเยอะนะ เบน เฮ้ยทีละเดินค่อยๆเดิน มา โอ้ได้ยินเสียงรถพ่อมาแล้ว เออจะหายแล้วผมจะหายแล้วครับแม่แม่ เฮ้ยลักกี้ลักกี้ได้ยินเสียงพ่อแล้ว <laughs> ได้ยินเสียงพ่อมาแล้ว เอ้ย เอ้ย เอ้ยสังเกตต้องข้อข้อพับขานะครับผมข้อเท้า เริ่มงอได้แล้วครับแม่แม่นี่เห็นไหมครับนี่เริ่มงอได้แล้ว เออเฮ้า เออ เออ เฮ้ย ไปเออค่อยมา ไปไป ไปมาพ่อมาจะติดเกี่ยวข้าวนะครับผม ยกขาดิมา เออขาขาเริ่มงอได้แล้วแม่แม่เย่ปะมวย มายังมา ยกขาดิมามามานี่มาเฮ้ยเฮ้ยมานี่วัน มานี่มามาลูกมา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  มานี่มา มานี่ เร็ว มา มานี่มา มา เฮ้ยเร็วพ่อกับแม่มาแล้ว เย้พ่อกับแม่มาแล้วเฮ้ย เห็นพ่อกับแม่มาแล้วลักกี้ก็เห็นพ่อกับแม่มาแล้ว <laughs> เฮ้ย มัน งอขาได้แล้วถอยเฮ้ย ไอ้พ่อเบรกก็ลูกไอ้พ่อจอดก้อนจะพาขึ้นดอกอุ้ย <laughs> อยู่ซื่อว่าเป็นแล้ว ไหนโอ้ไปเอาโต๊ะไปเอาโต๊ะหนูเออเก็บมาเก็บดึงมาถอย เฮ้ยเป็นเช่าแล้วเพิ่นหาไร่ได้เพิ่น แม่ แม่ เบิ่งลูกชายตัวนี้ เฮ้ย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 นวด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 อะไรนั่นถุงปุ๋ยลูกถุงปุ๋ยเอาไว้ใส่ข้าว เฮ้ยพ่อมาแล้วนู่นน่ะพ่อมาแล้วถอย หายแล้วเริ่มซ่าเลยแม่แม่หายแล้วเริ่มซ่า มาพ่อ มานี่ลูกถอย ไหนพ่อมาอยู่กับพี่เลิศครับพาพี่เลิศออกเดินด้วย ไปเลยพุ่นละพ่ออยู่พุ่นละไปเลยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยะเฮ้ยยะเอ้ยเอ้ยไปใส่ไปใส่ จะไปใส่ ฮะไปว้าย อีรถผมมาแล้วเย้รถผมมาแล้ว ถอยลูกถอย ถอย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  ถอย เฮ้รถผมมาแล้วอะไรอะไรอยู่ในรถไหนเช็คหน่อยอะไรอยู่ในรถ ถอย ถอย ไปถอย ถอย อย่าเพิ่งนิชาพาเดินอีกลูกไปเลยไปเลย ไปเลย ขาเริ่มเศร้าแล้วดิไปแล้วงอได้แล้ว งอได้แล้วไปอย่างเดียวเลยทีนี้ เฮ้เฮ้ เฮ้ไป <laughs> อะไรไหนโอเคละ ได้โอกาส ได้โอกาสแกะกล่องเลยมีแม่ เอฟ ซี ส่งของมาให้พี่เลิศ
โอ
รีบเดิ้นมาแกะกล่องเลย ขาหนูเริ่มงอได้แล้วงอได้มากแล้วนะครับผมไหนแกะกล่องไหนแกะกล่องหน่อย อ้าว
มันน่ากินลูกมันน่ากิน
แสงทำไมไม่เข้าอ่ะ ยังวะ ไหนยกขาก่อนไหนยกขาไหนขาไหนปวดยก ทุ่งเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ เนาะ
ถอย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 เลยถอย ถอย
จับไปให้หมอฉีดยาซะบ่นี่หึ เด็กน้อยนี่จับไปให้หมอฉีดยาซะบ่ แต่ก็เริ่มงอได้แล้วได้ไหม ยกขาดิมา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  มา นี่ มา มาลุ้นของกับพ่อก่อนมาลุ้นของกับพ่อก่อน ปนจุง เฮ้ย เห็นนะพ่อมีของมีขนมให้ผมไหม ให้มีขนมให้ผมไหม เออลืมของฝาก เฮ้ยเออเจอ
หัวไฟของกูมันก็ดีเถอะละ
ขี่กาหน้าด่าน อะไร อะไรลูกอะไร อะไรใครส่งมาให้ ดูสายตาครับดูสายตา แม่ไฟประมาตี
ฮะ
ไฟประมาตี
ว่าชีวิตจะร่างมาก
เออมันคือคำเร็วเถอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลักกี้ก็นอนฟอเอาบัตรนี่ทัวลักกี้นี้แล้ว
ถอย เฮ้ยถอยถอยเลยถอย แล้วเพิ่นสีสีเศร้าแล้วเพิ่น ซ่าได้เพิ่นอะไร อันนี้อะไรเนาะ
เราไม่มีจดหมายไม่เหรอ
อันนี้ครีม กันแดด อันนี้จากจาก เอฟ ซี ท่านไหน
หอยเล็บ
เฮ้ย
จากเพื่อนพี่ดิว
ยาสร้างเนื้อเป้า
มีแต่ของเพื่อนพี่ดิวทั้งหมดมีแต่จากกับพี่ดิว
เห็นบ่
โอ้
โอ้ไม่น่ากินลูก
เม็ดอะไรครับแม่แม่ ขาวขาว เออเออไหนเอาไปเอาไปเลยเอาไปใส่หม้อเลยเอาถือถือไปใส่หม้อ เฮ้ย
ว่ามันจะกินอะไร
มันบ่แม่นแนวกินเออ
อ๋อ มันเป็นผ้าอันนี้น้ำ ใส่น้ำ เป็นผ้าใส่ปะ ลุ้นของฝากกับ พี่เลิศกันนะครับแม่แม่ จะหายแล้วความซ่าก็มาแล้วครับ
เป็นยาสมุน
ถอย ไปไหนนั่นมานี่ มานี่ถอยมา โอ้ย แม่ซี่เห็นสร้างบ่ครับ ไปพุ่นหาปะไปไปเลย ไปเดิน ไปเลยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไปด้วยเฮ้ยเฮ้ยถึงเฮ้ยเริ่มเป็นปกติแล้วแม่แม่เริ่มเป็นปกติแล้วเฮ้ยเฮ้ยถึงเฮ้ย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 ไอ้ยาเฮ้ยไอ้ยาไอ้ยา เอ้ย อิตายุง ตายุงเห็นพ่อมาเป็นอะไรลูก ไอ้ให้เช่าซะลูกเถอะ
เอาแบบพอแล้ว พูดคนนี้มันมโนคนไทย
มาเร็วมามา เอาตะขอไปน้ำเนี่ยพอ มองเว้นนี่สิเลียอย่างเดียวเลย มามามาลูกมามาเล่นกันมามา มามาลูกมาเออไปเฮ้ย ไปเลยลูกไปเลยเฮ้ย เฮ้ย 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 โอ้ไปแล้วไปอย่างเดียวเลยแม่แม่ ไปไหนลูกเฮ้ย อ้าวไปปล้นกล้วยแล้วกล้วยอยู่ไหนกล้วยผมอยู่ไหน โอ้หิวน้ำแล้วป่ะป่ะป่ะกินน้ำก่อน โอเคครับแม่แม่เดี๋ยวจะมาอัปเดตอ่าคลิปเลิศลักษณ์ให้ดูอีกรอบนะครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปวิดีโอหน้า นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ